วิธีการมูนข้าวเหนียวแบบง่ายๆนะคะ แล้วอร่อยด้วย แช่ข้าวเหนียวนะคะ 1ถ้วยในน้ำนะคะ 1คืน หรือจะแช่น้ำร้อนก็ได้ค่ะ 3 ชั่วโมงนะคะ ถ้าแช่น้ำร้อนนะคะ ค่ะ ใส่น้ำก็พอปริ่มๆนะคะ พอท่วมนะคะ เอาเข้าไมโครเวฟนะคะ ทั้งหมด 6 นาทีนะคะ ให้เราตั้งไว้ที่ 3 นาทีนะคะ แล้วก็เอาออกมากวนนะคะ เพื่อที่จะได้ให้มันสุกทั่วกันนะคะ วิธีนี้เราแช่นะคะ ข้าวเหนียวมันก็จะอมน้ำเอาไว้นะคะ มันก็เลยนุ่มนะคะ ค่ะ นี่ทำอีกรอบหนึ่งนะคะ อีก 3 นาทีนะคะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ ง่ายๆนะ สำหรับกะทิสำหรับมูนข้าวเหนียวนะคะ มีกะทิครึ่งถ้วยนะคะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ เกลือนิดหน่อย กวนให้เข้ากันแล้วก็เทลงไปในข้าวเหนียวที่เรานึ่งเสร็จแล้ว กวนให้ข้าวเหนียวซึมกับน้ำกะทิ แล้วไปเข้าไมโครเวฟอีก 1 นาที เห็นไหมคะ ง่ายๆ 7 นาทีเองเราก็จะได้ข้าวเหนียวมูนนุ่มๆอร่อยนะคะ ไว้กินกับ หน้าขนมต่างๆ